เฮ้ยแล้วเขากระโดดลงไปแล้วอ่ะมันเบรกไม่ทันเลย ฉันไม่ตีนะฉันรออยู่
โอ้เราว่าเราจะมี
ไม่เป็นไรเปิดกล่องได้เปิดกล่องได้
โอเค โอเค รีบๆมานะ
ถ้านายมาทันนะ
พวกเราคิดถึง นายเราจะรักนายตลอดไปอาเมน
ชวนชวนคุณอรินดาแล้วเนาะ
ยูกิไม่ต้องเข้ามาแจมก็ได้อยู่ห่างๆอย่างห่วงเดี๋ยวจะได้จะไม่ได้ได้ไม่หลุด มันเป็นทริคเดียวแล้วล่ะที่แกจะมีชีวิตอยู่รอดได้ในเกมนี้
เกมแคสหรือเปล่าเนี่ย
โอเคผมไม่ไปแล้วนะผมผมคงไม่ตีบอสแล้ว โอเค ปล่อยเลย
บอลเร็วมาเมื่อกี้
บอสคือแหลกไปแล้วอ่ะบอสแหลก
บอสแหลก
ไอ้บอสจะตายบอสจะตาย
บอสมันบินละ
เรียบร้อย
มาตายแล้ว
อันนี้คือคุณ
สรุปโซเบกนี่ตีกัน
แหลกเลยอ่ะโอ้ยแหลกแหลกแหลก
เอ่อ
แป๊บเดียวอ่ะ
ยี่สิบวินาทีอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหคอนเทนต์เลยน่ะ
มากันตั้งเยอะ
ทำอย่างนี้คอนเทนต์เลยน่ะใช่ใช่
ญี่ปุ่นนี่แม่งเดอะแบกรายได้เนี่ย
เออ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้
นี่ยังไม่อ่ะสปอย เย้
มันจบแล้ว
ได้คลิปสีแดง
จบแล้วนะ
เย้
แต่ไม่มีการ์ดเปิดอนาจใจ
เย้